สวัสดีครับ มาพบกันนะครับพี่วันนี้เดี๋ยวจะมาส่อง พระ เหรียญหยดน้ำท้าวเวสสุวรรณ ปีห้าสามหรือรุ่นหนึ่งให้ดูอย่างละเอียดนะครับ ว่าสวย ขนาดไหนครับ และจะคมชัดขนาดไหนเดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับ อันนี้คือปกตินะครับนี่ ชัดครับทำ บล็อกเบิกหน้า ในการลงเลเซอร์ยิงเลเซอร์แบบเป็นนักเป็นตัวอักษร พระครูสังฆรักษ์กฤษณะ สวยครับ ชัดและสวยมากมาดูกันใกล้ๆ หน้า นี่ครับ หน้าหลวงพ่อ ชัดและดูขลังมากครับ มือสั่นหน่อยนะครับ ดูด้านหลังกันบ้างนะครับพี่ แป๊บนึงนะนี่เลยพี่ อืม ไม่ยังไม่ชัดเลย นี่นี่ แบบนี้นะพี่ไม่ชัด เปลี่ยน นี่ ชัดๆเลย ที่ระลึกในงานไหว้ครูปีห้าสาม พระครูสังฆรักษ์กฤษณะ สวยๆพี่นี่เลขโค้ดเลขสี่นะ ถือว่าดีหนึ่งในสี่จตุรบาล สวยคมชัด นี่ครับรุ่นหนึ่ง เป็นประสบการณ์เลยครับ ถ้าจำไม่ผิดสร้างไม่ค่อยเยอะด้วยนะครับ ศิษย์รุ่นแรกๆนี่จะมีกัน จะมีอยู่ สามเนื้อครับมีเนื้อทองแดงด้วยครับ แล้วก็เนื้ออัปปาก้าหรือเปล่านะครับเพราะจะเป็นสีทอง ก็เหมือนทองทองเงิน แล้วก็ทองแดงเนี่ยครับแต่ไม่ใช่เนื้อเนื้อเงินก็มี ไม่กี่เหรียญเองนะครับพี่เนื้อเงิน ไม่กี่เหรียญจริงๆครับเนื้อเงินนะครับสวยครับเนื้อเงิน อันนี้มาให้ดูกันคร่าวๆครับเหรียญรุ่นหนึ่งหยดน้ำรุ่นหนึ่ง ของพระครูสังฆราชกฤษณะครับ เก่งครับผมนับถือเหนือหัวเลยครับ เป็นพ่อคนที่สองของผมเลยครับผมนับถือเป็นพ่อคนที่สองของผมเลยครับ นับถือจริงๆครับ ถึงจะไม่มีเวลาได้ไปวัดมากนะครับแต่ผมก็ยังนับถืออยู่ในใจตลอด สวยๆนะครับพี่มาฝากไปดูกันแค่นี้นะครับผม ให้ดูกันนะครับผม แค่นี้ครับพี่สวัสดีครับ